สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของฟีเจอร์ใหม่นะครับในส่วนของ AI นะครับในส่วนของการทำเงินนะครับเข้าในส่วนของ TrueMoney Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำในส่วนของการใช้งานเมนูในรูปแบบของ AI นะครับก็จะมีรหัสโค้ดมาให้ด้วยนะครับทั้งหมด 4 รหัสโค้ดนั่นเองนะครับใครที่อยากจะลองทำดูในส่วนของเวอร์ชั่นใหม่นะครับหรือว่าฟีเจอร์ใหม่เนี่ยในส่วนของ AI นะครับเดี๋ยวเรามาดูการทำในคลิปนี้กันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็การรับโค้ดต้องรับตรงไหนทำอย่างไรฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับที่มีในส่วนของฟีเจอร์ใหม่นะครับเข้ามานะครับเกี่ยวกับระบบของ AI ในการทำรายได้เนาะเดี๋ยวจะสอนนะครับว่าการทำในส่วนของ AI เนี่ยทำตรงไหนทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังในคลิปนี้แล้วก็มีรหัสโค้ดมาแจกให้ด้วยนะครับสำหรับระบบการทดลองเนาะในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ซึ่งจะเปิดการใช้งานเนี่ยในวันพรุ่งนี้แล้วนะเดี๋ยวจะมาแจกรหัสโค้ดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับซึ่งตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดเลยเนี่ยก็ลองเข้ามาที่ Google Play Store นะครับดูด้านซ้ายมือนะครับจะมีรูปแอปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาแล้วก็ติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยนะครับในส่วนของลิงก์การดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ด้านล่างคลิปตรงคอมเมนต์เนาะสามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งได้เลยสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการทำรายได้ออนไลน์ TrueMoney Wallet แล้วก็ธนาคารเป็นแอปตัวนี้นะแล้วก็มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับเพิ่มในส่วนของฟีเจอร์ AI เข้ามาใหม่นะครับใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยรอดูในคลิปได้เลยแล้วก็วิธีการกรอกโค้ดในการเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูในคลิปเนาะฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะโอเคนะครับในส่วนของการดาวน์โหลดการสมัครจะอยู่ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะกดลิงก์ติดตั้งก่อนนะครับจากนั้นก็ดูตามคลิปวิดีโอด้านล่างนะครับจะมีเป็นคลิปวิดีโอวิธีการสมัครแนบไว้ให้สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของการสมัครนะครับหลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำขั้นตอนการใช้งานเริ่มต้นสำหรับมือใหม่อยู่แล้วเนาะก็ทำตามแอปที่เขาสอนได้เลยสังเกตนะครับหลังจากที่ทางแอปเนี่ยมีการอัปเดตเวอร์ชันนะครับแล้วก็รูปแบบในส่วนของหน้าจอหลักของแอปเข้ามาใหม่การใช้งานเนี่ยดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในส่วนของเมนูรูปแบบเนี่ยค่อนข้างสวยขึ้นเนาะใครที่เข้าเล่นแอปอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเห็นหน้านี้เข้ามาใหม่นะครับหลายๆคนก็อาจจะงงเฮ้ยใช้อย่างไรนะครับซึ่งรูปแบบของการใช้งานเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าทางแอปเนี่ยเขาเพิ่มในส่วนของเมนูเข้ามาเพิ่มนะครับในส่วนของฟีเจอร์ AI นะในส่วนของ AI นะครับตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้เข้าใช้งานในส่วนของฟีเจอร์ AI เนาะซึ่งจะเปิดในวันพรุ่งนี้แล้วนะเขาจะเปิดในวันพรุ่งนี้เนี่ยในส่วนของการเปิดฟีเจอร์ของ AI นะครับเพื่อที่จะทดลองระบบสำหรับผู้ที่ได้รับโค้ดทดลองเนาะเขาจะเปิดในวันที่ 20 มีนาคมนะครับเวลาก็ 11 นาฬิกานะครับของประเทศไทยนะแล้วก็จะเปิดให้ใช้ทางการเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของวันที่ 21 นะครับเดือนมีนาเนาะก็ตั้งแต่เวลานะครับ 11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจะเปิดเป็นทางการก็คือวันที่ 21 ระบบทดลองจะเปิดให้ในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่ 20 นะผมก็ได้รับโค้ดมานะครับเพื่อที่จะให้กับสมาชิกนะครับหรือว่าผู้ติดตามนะครับที่ติดตามอยู่เนี่ยเพื่อที่จะได้ทดลองในส่วนของฟีเจอร์ AI นะครับว่าเขาทำอย่างไรนะครับแล้วก็มันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อทดสอบระบบใหม่นะครับซึ่งเขาก็ให้โค้ดผมมาเนาะทั้งหมด 4 โค้ดเดี๋ยวผมจะมาแจกให้กับเพื่อนๆเพื่อที่จะใช้ในการทดลองใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับก็ไปกรอกโค้ดกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูด้านบนซ้ายมือกดเข้าไปเราก็มาเลือกที่เมนู AI เลยนะครับประสบการณ์ AI กดเข้าไปนะ XWorld นะครับยุคใหม่ของ AI เรามาดูที่ข้อที่1นะครับ01 เพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมด้วยระบบเทคโนโลยี AI เนาะแล้วก็ข้อที่2เนี่ยเป็นการอัปเกรดในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเพิ่มทักษะใหม่ช่วยให้คุณได้รับประโยชน์เพิ่มจากการเติมเพิ่มเติมจากเทคโนโลยี AI นะแล้วก็ข้อที่3เนี่ย 100x เหรียญนะครับทุกครั้งที่คุณลงทุนใน AI คุณสามารถหาเงินได้มากกว่า 100 เท่านะครับอันนี้ก็ควรระวังเนาะในส่วนของการลงทุนมีความเสี่ยงอยู่แล้วนะครับข้อที่ 1 ไม่น่าจะกดดูได้เนาะมันให้เราดูแค่นี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ด้านล่างนะครับมันจะมีการเข้าร่วมทันทีและก็เชื่อมโยงรหัสทดลองนะสำหรับการเข้าร่วมทันทีเนี่ยมันจะมีเลขนะครับขึ้นตรงนี้คุณสมบัติที่อยู่ระหว่างการพัฒนานะครับอันนี้ก็ยังไม่เปิดนะต้องรอการเปิดน่าจะเปิดทางการวันที่ 21 นะครับ เชื่อมโยงรหัสทดลองนะครับก็วันนี้นะครับเป็นวันที่19เนาะผมก็จะให้รหัสโค้ดในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งรหัสโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะแจกในช่วงเวลา 11 โมงนะ 11 โมงที่แฟนเพจของงานฟรีชาแนลเนาะให้เราเนี่ยเอารหัสโค้ดเนี่ยมากรอกลงเชื่อมโยงรหัสเชิญนะครับซึ่งรหัสโค้ดเนี่ยมีเพียงแค่ 4 รหัสเท่านั้นนะครับที่จะได้เป็นคนที่ทดลองระบบใหม่นะครับผมใครที่ดูคลิปทันนะครับในช่วงเวลา 11 โมงนะครับก็สามารถนำโค้ดมากรอกกันได้เลยนะครับซึ่งถ้ากรอกก่อนเวลานะครับมันจะไม่ได้เนาะซึ่งเขาเปิดเวลา 11 โมงเป็นต้นไปนะก็ให้เรากรอกตอน 11 โมงก็ได้นะใครที่ดูคลิปจบแล้วก็เข้าไปกรอกนะครับให้เราเอาโค้ดมากรอกตรงช่องนี้นะกรอกลงไปในช่องนี้เลยทั้งหมดนะครับที่ผมแจกไปเนาะเดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึงสำหรับรหัสโค้ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะสำหรับตัวรหัสโค้ดนะครับเดี๋ยวผมจะแจกให้ในแฟนเพจนะใครที่ยังไม่รู้จักแฟนเพจนะครับให้เราเข้าไปที่ Facebook ได้เลยพอเราเข้ามาที่ Facebook เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้เราค้นหาตามชื่อได้เลยเนาะทั้งชื่อใน Facebook เนี่ยแล้วก็ชื่อที่ช่องนะครับผมก็จะเขียนเหมือนกันนะครับวิธีการสังเกตนะครับมันก็จะมีในส่วนของเป็น Facebook ส่วนตัวแล้วก็เป็นในส่วนของแฟนเพจนะครับให้เราดูที่ผู้ติดตามแล้วก็คนกดไลค์นะคนกดไลค์อยู่ที่ 10,000 นะครับ 11,000 คนเนาะแล้วก็ผู้ติดตามนะครับอยู่ที่ 1.3 หมื่นคนนะครับอันนี้คือช่องจริงนะครับผมให้เราดูตามนี้เลย เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะครับในส่วนของแฟนเพจเนี่ยไว้ด้านล่างคลิปด้วยนะครับจะเป็นในส่วนของช่องทางการติดต่อ Facebook นะครับเป็นแฟนเพจผมจะมีลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปทุกคลิปเลย สามารถกดเข้ามาแล้วก็กดติดตามนะครับในส่วนของโพสต์นะครับของโค้ดนะครับผมก็จะเขียนไว้ให้ที่หน้าเฟซเลยนะครับแล้วก็จะปักหมุดไว้ให้เนาะก็ให้เราเนี่ยเข้ามาเอาโค้ดตรงหน้าเฟซตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ เราก็คัดลอกเอาไปวางได้เลยนะครับซึ่งรหัสโค้ดเนี่ยมันค่อนข้างยาวนะมันไม่เหมือนกับโค้ดอั่งเปาที่ผมเคยแจกไปเนาะโค้ดอั่งเปาเนี่ยมันจะมีประมาณ 6-7 ตัวนะครับแต่ถ้าโค้ดใหม่ที่เขาให้ผมมาเนี่ยมันเกิน 7 ตัวนะครับผมเดี๋ยวผมจะแจกให้แล้วก็เอาไปกรอกกันนะครับทดลองดูระบบใหม่ของ AI เนาะก็ฝากไว้ในส่วนของระบบใหม่นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ